ดาวยูเรนัสและดาว Neptune สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะขับยานอวกาศไปสำรวจดาวอีกสองดวงที่เหลือในระบบสุริยะกันต่อครับ โดยดาวที่เราจะไปสำรวจในวันนี้มีสองดวงนั่นก็คือ ดาวยูเรนัสและดาว Neptune ครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้ว เราขับยานอวกาศไปสำรวจดาวยูเรนัสกันก่อนเลยนะครับ ขณะนี้ยานอวกาศของเราได้เดินทางมาใกล้ดาวเคราะห์ลำดับที่เจ็ดของระบบสุริยะกันแล้ว นั่นก็คือ ดาวมฤตยู เอ๊ะ เนี่ย ยานอวกาศกำลังเดินออกนอกเส้นทางเหรอเนี่ย เราไม่ได้จะไปดาวมฤตยูสักหน่อย เราจะเดินทางไปที่ดาวยูเรนัส ดาวมฤตยูนั้นเป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของดาวยูเรนัส อ้อ ว่าแต่ว่าทำไมเราไม่นำยานอวกาศไปลงจอดเพื่อสำรวจที่ดาวเลยล่ะ เนื่องจากดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่ประกอบด้วยกลุ่มแก๊สเป็นจำนวนมาก ไม่ปลอดภัยต่อเราจึงไม่สามารถลงจอดได้ แล้วเราจะสำรวจดาวยูเรนัสได้ยังไงล่ะ ยานอวกาศลำนี้จะมีปุ่มกล้องโทรทัศน์พิเศษ เพื่อให้น้องๆทำการสังเกตและปุ่มเลเซอร์ เพื่อประมวลผลข้อมูลของดาวยูเรนัส แล้ววันนี้ภารกิจที่เราจะต้องสำรวจดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยูนั้นมีอะไรบ้างครับ ภารกิจที่เราต้องสำรวจดาวยูเรนัสมีสี่ภารกิจดังต่อไปนี้ ภารกิจแรกได้แก่ ลักษณะทางกายภาพของดาวยูเรนัส ภารกิจที่สองได้แก่ วงจรของดาวยูเรนัส ภารกิจที่สามได้แก่ ดวงจันทร์บริวาร และภารกิจที่สี่ได้แก่ ลักษณะเด่นของดาวยูเรนัส ฮะ ตั้งสี่ภารกิจเลยเหรอเนี่ย เจมเหนื่อยแย่เลย ถ้าอย่างนั้นขอแรงน้องๆมาช่วยเป็นผู้ช่วยเจมส์ทำการสำรวจดาวยูเรนัสกันนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วให้น้องๆไปทำภารกิจแรกกันเลยครับ โดยภารกิจแรกนี้มีชื่อว่าลักษณะทางกายภาพของดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเนี่ยมีสีอะไรนะ น้องๆครับ ช่วยเจมหาคำตอบกันหน่อยครับ โดยให้น้องๆคลิกที่กล้องโทรทัศน์เพื่อซูมเข้าไปสังเกตสีของดาวยูเรนัส อย่าลืมจดบันทึกด้วยนะครับ จากที่เราสังเกตจากกล้องโทรทัศน์ เราจะพบว่าดาว Uranus เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีสีเขียวและมีลักษณะเลือนลาง ดังที่ยานอวกาศเราบันทึกภาพไว้ได้ครับ
ว่าแต่เอ๊ะดาว Uranus เนี่ยถูกค้นพบได้ยังไงเหรอ
ดาว Uranus เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกเลยนะครับ ที่ถูกค้นพบด้วยกล้องโทรทัศน์ ซึ่งหากเรามองดาว Uranus ด้วยตาเปล่าที่โลก เราจะไม่สามารถมองเห็นได้ โดยคนที่ค้นพบนั้นเป็นนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษที่ชื่อว่าเซอร์วิลเลียมเฮอร์เชล
เอ๊ะ ดาว Uranus มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะ
ให้น้องๆคลิกที่ปุ่มเลเซอร์เพื่อให้ยานอวกาศทำการคำนวณขนาดของดาว Uranus ครับ ดาว Uranus เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สามของระบบสุริยะ โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตร มีมวลอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า เท่าของมวลโลก มีความหนาแน่น หนึ่งจุดสองเจ็ด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร
บนดาว Uranus จะมีลักษณะชั้นบรรยากาศอย่างไรนะ
ให้น้องๆคลิกที่ปุ่มเลเซอร์อีกครั้ง เพื่อทำการสำรวจชั้นบรรยากาศของดาว Uranus และอุณหภูมิของดาว Uranus
ชั้นบรรยากาศของดาว Uranus จะประกอบไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน แก๊สฮีเลียม และแก๊สมีเทน ซึ่งอุณหภูมิบนพื้นผิวของดาว Uranus นั้นมีอุณหภูมิเย็นมากถึงลบหนึ่งร้อยสิบแปดองศาเซลเซียส เนื่องจากโครงสร้างภายในของดาว Uranus
แล้วโครงสร้างภายในของดาว Uranus นั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะ ถึงทำให้ดาว Uranus มีอุณหภูมิพื้นผิวที่หนาวเย็นมาก
ช่วยเจมค้นหาคำตอบกันหน่อยนะครับ โดยให้น้องๆคลิกที่ปุ่มกล้องโทรทัศน์เพื่อซูมเข้าไปดูโครงสร้างภายในของดาว Uranus ได้เลยครับ เมื่อกล้องโทรทัศน์ซูมเข้าไปที่ดาว Uranus จะพบว่าดาว Uranus นั้นประกอบไปด้วยโครงสร้างสามชั้น ชั้นแรกได้แก่แกนกลางของดาว Uranus ซึ่งประกอบไปด้วยหินและน้ำแข็ง ชั้นต่อมาก็จะมี mantle ล้อมรอบ ซึ่งมีน้ำหนักของ mantle นั้นอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสี่ เท่าของโลกล้อมรอบ และชั้นรอบนอกชั้นสุดท้ายก็จะห่อหุ้มด้วยน้ำ แก๊สมีเทน และแอมโมเนียแข็ง หลังจากที่น้องๆช่วยเจมทำภารกิจที่หนึ่งเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มภารกิจที่สองกันได้เลยนะครับ ซึ่งภารกิจที่สองก็คือ การสำรวจวงโคจรของดาว Uranus นั่นเองครับ
ดาว Uranus หมุนรอบตัวเองตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะ แล้วใช้เวลาในการหมุนเท่าไหร่นะ
น้องๆมาช่วยเจมหาคำตอบโดยการคลิกที่ภาพของดาว Uranus เพื่อสังเกตการหมุนของดาว Uranus ได้เลยครับ จากที่น้องๆสังเกตในภาพจะพบว่าดาวยูเรนัสจะหมุนรอบตัวเองตามเข็มนาฬิกา เมื่อยานอวกาศของเราประมวลผลก็จะพบว่าดาวยูเรนัสนี้จะใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา สิบเจ็ดจุดสอง ชั่วโมงครับ
เอ๊ แล้วดาวยูเรนัสเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาเท่าไหร่กันนะ
ถ้าน้องๆนักสำรวจอยากรู้คำตอบให้คลิกที่ปุ่มเลเซอร์เพื่อให้ยานอวกาศประมวลผลครับ ดาวยูเรนัสจะใช้เวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา แปดสิบสี่ ปี หลังจากที่เราทำภารกิจที่สองกันมาเรียบร้อยแล้ว เรามาสนุกกับภารกิจที่สามกันดีกว่าครับ โดยภารกิจที่สามเป็นภารกิจในการสำรวจดวงจันทร์บริวารของดาวยูเรนัส ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วไปช่วยเจมส์สำรวจกันเลยครับ ถ้าน้องๆนักสำรวจคนไหนอยากรู้ว่าดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์บริวารอยู่กี่ดวง ให้น้องๆคลิกที่กล้องโทรทัศน์เพื่อทำการสำรวจดาวยูเรนัสได้เลยครับ จากที่น้องๆสังเกตจากกล้องโทรทัศน์จะพบว่าดาวยูเรนัสนั้นจะมีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ดวงครับ หลังจากที่เราได้บรรลุภารกิจไปถึงสามภารกิจกันแล้ว เรามาสนุกกับภารกิจสุดท้ายของการสำรวจดาวยูเรนัสกันเลยนะครับ โดยภารกิจนี้มีชื่อว่าลักษณะเด่นของดาวยูเรนัส ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มสำรวจกันได้เลยครับ
ดาวยูเรนัสนั้นจะมีลักษณะเด่นอย่างไรนะ
มาสังเกตลักษณะเด่นของดาวยูเรนัสกันดีกว่าครับ โดยให้น้องๆคลิกที่กล้องโทรทัศน์เพื่อไปสังเกตลักษณะของดาวยูเรนัสกันอีกครั้งครับ จากการสังเกตจากกล้องโทรทัศน์ครั้งนี้ เราจะเห็นวงแหวนของดาวยูเรนัส ซึ่งวงแหวนของดาวยูเรนัสนี้จะมีลักษณะมืดมาก ไม่สว่างเท่ากับวงแหวนของดาวเสาร์ ถ้าไม่ส่องกล้องโทรทัศน์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้
เส้นวงแหวนของดาวยูเรนัสกระพริบได้ด้วยเหรอครับ
เส้นวงแหวนของดาวยูเรนัสเมื่อมองระยะไกลจากโลก ขณะที่มีดาวดวงอื่นโคจรผ่านด้านหลังของดาวยูเรนัส เส้นวงแหวนของดาวยูเรนัสจะกระพริบได้เมื่อดาวดวงอื่นโคจรห่างจนหายลับไป จะกระพริบถี่ขึ้น
เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ
ปรากฏการณ์ดังกล่าวอธิบายได้ว่าการกระพริบเกิดจากแสงของดาวกระทบกับแนววงแหวนของกลุ่มหินก้อนน้ำแข็ง แสงจึงเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ซึ่งวงแหวนของดาวยูเรนัสถูกพบครั้งแรกโดยยานชนิดพิเศษที่นำกล้องโทรทัศน์ติดไปด้วย ชื่อว่ายาน วอยเอเจอร์ สอง หลังจากที่เราขับยานอวกาศไปสำรวจดาวยูเรนัสกันมาแล้ว เจมก็จะมาปฏิบัติภารกิจที่ดาว Neptune กันต่อเลยนะครับ โดยภารกิจที่เจมจะทำการสำรวจดาว Neptune นั้นมีสี่ภารกิจด้วยกันคือ ภารกิจแรกได้แก่ ลักษณะทางกายภาพของดาว Neptune ภารกิจที่สองได้แก่ วงโคจรของดาว Neptune ภารกิจที่สามได้แก่ ดวงจันทร์บริวาร และภารกิจที่สี่ได้แก่ ลักษณะเด่นของดาว Neptune ขอแรงน้องๆมาเป็นอาสาสมัครช่วยเจมปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว เราไปปฏิบัติภารกิจที่หนึ่ง ภารกิจการสำรวจลักษณะทางกายภาพของดาว Neptune กันเลยครับ มาพบกับภารกิจที่หนึ่ง การสำรวจลักษณะทางกายภาพของดาว Neptune กันเลยนะครับ ขณะนี้ยานอวกาศของเราได้เคลื่อนที่มาในระยะห่างที่สามารถจะสำรวจดาว Neptune ได้แล้วครับ
ดาว Neptune เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในลำดับที่เท่าไหร่เนี่ย
ดาว Neptune เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในลำดับที่แปดในระบบสุริยะ โดยดาว Neptune จะมีชื่อเรียกด้วยกันหลายชื่อได้แก่ ดาวเกต หรือดาวสมุทร
เอ๊ะ แล้วดาว Neptune เป็นดาวเคราะห์ที่มีสีใดนะ
น้องๆครับ มาช่วยเจมหาคำตอบกันหน่อย โดยการคลิกที่กล้องโทรทัศน์เพื่อซูมเข้าไปดูสีของดาว Neptune ได้เลยครับ จากที่น้องๆสังเกตจากกล้องโทรทัศน์ จะพบว่าดาว Neptune เป็นดาวเคราะห์ที่มีสีน้ำเงิน เหมือนกับภาพที่ยานอวกาศเราบันทึกไว้ได้ใช่ไหมครับ
เอ๊ะ แล้วดาว Neptune เนี่ยถูกค้นพบด้วยกล้องโทรทัศน์เหมือนกับดาวยูเรนัสหรือเปล่านะ
ดาว Neptune เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่พบจากการคำนวณของนักดาราศาสตร์ ซึ่งต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ชาวเยอรมันที่ชื่อว่าโยฮันแกล ได้นำกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ไปส่องดูตามที่นักดาราศาสตร์คนอื่นๆได้คำนวณไว้ และก็ช่วยยืนยันในการคำนวณที่ถูกต้องของนักดาราศาสตร์เหล่านั้น
เอ๊ะ แล้วดาว Neptune มีขนาดเท่าไหร่นะ
น้องๆครับ มาช่วยเจมหาคำตอบกันเถอะครับ โดยให้น้องๆ คลิกที่ปุ่มเลเซอร์ เพื่อให้ยานอวกาศของเราประมวลผลขนาดของดาว Neptune กันได้เลยครับ
ดาว Neptune มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร โดยมีมวล หนึ่งจุดศูนย์สองสี่สาม คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบหก กิโลกรัม และมีความหนาแน่นเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสามแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งดาว Neptune เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่อันดับที่สี่ในระบบสุริยะ
เอ๊ะ แล้วชั้นบรรยากาศบนดาว Neptune นั้นเป็นยังไงบ้างนะ
มาช่วยเจมหาคำตอบหน่อยครับ โดยให้น้องๆ คลิกที่ปุ่มเลเซอร์เพื่อสำรวจชั้นบรรยากาศของดาว Neptune กันเลยครับ
น้องๆจะสังเกตเห็นว่าชั้นบรรยากาศของดาว Neptune นั้นจะมีเมฆปกคลุมล้อมรอบและจะมีแก๊สสามชนิดห่อหุ้มชั้นบรรยากาศของดาว Neptune ได้แก่ไฮโดรเจนฮีเลียมและมีเทน ซึ่งอุณหภูมิของดาว Neptune นั้นจะอยู่ที่ลบสองร้อยองศาเซลเซียสเนื่องจากอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์จึงทำให้มีอุณหภูมิที่หนาวเย็น
เอ๊ะ แล้วโครงสร้างภายในของดาว Neptune เหมือนหรือต่างกันกับดาว Uranus อย่างไรนะ
โครงสร้างภายในของดาว Neptune ประกอบไปด้วยสามส่วน แกนกลางชั้นในสุดจะประกอบไปด้วยก้อนหินและเศษน้ำแข็ง ชั้นต่อมาในชั้นแมนเทิลนั้นจะประกอบไปด้วยน้ำ แอมโมเนียแข็ง และแก๊สมีเทน ส่วนชั้นด้านนอกสุดก็จะเป็นชั้นบรรยากาศ หลังจากที่เราทำภารกิจที่หนึ่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาปฏิบัติภารกิจที่สองกันต่อเลยนะครับ โดยภารกิจที่สองนี้มีชื่อว่าการสำรวจวงโคจรของดาว Neptune ครับ
ดาว Neptune เนี่ยหมุนรอบตัวเองแบบตามเข็มนาฬิกาเหมือนดาว Uranus หรือเปล่านะ
ให้น้องๆนักสำรวจคลิกที่กล้องโทรทัศน์เพื่อสังเกตการหมุนของดาว Neptune ได้เลยครับ จากที่น้องๆสังเกตจากกล้องโทรทัศน์จะพบว่าดาว Neptune หมุนรอบตัวเองตามเข็มนาฬิกาเหมือนกับดาว Uranus แต่จะใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองน้อยกว่า คือใช้เวลาเพียงแค่ สิบหกจุดหนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น
เอ๊ะ แล้วดาว Neptune ใช้เวลาหมุนรอบดวงอาทิตย์เท่าไหร่กันเนี่ย
ให้น้องๆคลิกที่ปุ่มเลเซอร์เพื่อให้ยานอวกาศของเราคำนวณการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของดาว Neptune ได้เลยครับ จากที่ได้ประมวลผลแล้วจะพบว่าดาว Neptune ใช้เวลาในการหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ด ปีครับ เนื่องจากดาว Neptune เป็นดาวที่อยู่ห่างไกลดวงอาทิตย์มากที่สุด หลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจที่สองในการสำรวจวงโคจรของดาว Neptune กันไปแล้ว เรามาปฏิบัติภารกิจที่สามกันต่อเลยนะครับ โดยภารกิจที่สามนี้มีชื่อว่าการสำรวจดวงจันทร์บริวารของดาว Neptune ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลยนะครับ จากที่น้องๆสังเกตเห็นจากกล้องโทรทัศน์จะพบว่าดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารของดาว Neptune นั้นมีทั้งหมด สิบสาม ดวง ซึ่งดวงจันทร์บริวารทั้ง สิบสาม ดวงนี้ถูกค้นพบโดยยาน Voyager สอง ต่อไปเราไปปฏิบัติภารกิจที่สี่ภารกิจสุดท้ายให้ลุล่วงกันไปนะครับ โดยภารกิจนี้มีชื่อว่าลักษณะเด่นของดาว Neptune ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปสำรวจกันได้เลยนะครับ น้องๆนักสำรวจครับ ช่วยเจมส์สำรวจลักษณะเด่นของดาว Neptune กันอีกครั้ง โดยให้น้องๆคลิกไปที่กล้องโทรทัศน์เพื่อสังเกตดวงจันทร์บริวารทั้ง สิบสาม ดวงของดาว Neptune ครับ
เอ๊ มีดวงจันทร์ดวงหนึ่งที่มีขนาดใหญ่และมีพื้นผิวแวววาวสวยมากเลยครับ
ดวงจันทร์ดวงนั้นมีชื่อว่าไทรทันที่ใหญ่ที่สุดในดวงจันทร์บริวารทั้ง สิบสาม ดวงของดาว Neptune ซึ่งดวงจันทร์ไทรทันเป็นดวงจันทร์ที่ประกอบด้วยหินแข็งและถูกห่อหุ้มด้วยผลึกน้ำแข็งซึ่งมีส่วนประกอบของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนและแก๊สมีเทนฟุ้งกระจายเป็นหมอกบางๆเหนือพื้นผิวอีกด้วย
มาถึงกิจกรรมสนุกๆให้น้องๆร่วมสนุกกันแล้วนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าจำแนกลักษณะดาว จากภาพของดาวเคราะห์ที่กำหนดให้ ให้น้องๆคลิกลากข้อความที่มีความสัมพันธ์กับดาวยูเรนัสไปใส่ในกล่องที่มีภาพของดาวยูเรนัส และคลิกลากข้อความที่มีความสัมพันธ์กับดาว Neptune ไปใส่ในกล่องที่มีภาพของดาว Neptune ครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ว้า แย่จังค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ตอบถูก
ถูกต้องครับ
เก่งมากค่ะ
ลองดูอีกทีนะครับ
ตอบถูก ใช่แล้วค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
เรามาดูสรุปความแตกต่างของดาวยูเรนัสและดาว Neptune กันนะครับ สรุปความเหมือนกันของดาวยูเรนัสและดาว Neptune เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่เราได้ไปสำรวจดาวยูเรนัสและดาว Neptune มาแล้ว และในครั้งหน้าเราจะขับยานอวกาศไปสำรวจดวงจันทร์กันต่อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ